อาจจะมีบางครั้งที่เราไม่อยู่กับร่องกับรอย ไม่เป็นตัวของตัวเอง เหม่อลอย คิดอะไรไม่ออกจากความเครียด ใจเย็นๆ ค่อยเป็นค่อยไป ทุกปัญหามีทางออกเสมอ และเวลาจะคอยเยียวยาทุกสิ่ง อย่าด่วนตัดสินใจอะไรเวลาที่คุณโกรธหรือโมโห เพราะถ้าทำอะไรพลาดไปก็อารมณ์ชั่ววูบ ทำอะไรไม่คิดก็รู้เท่าไม่ถึงการ มันเป็นคำเชยๆ ซึ่งมันไม่ควรเกิดขึ้น กับรวมห้าบุคคลทำอะไรไม่ค่อยฉลาดเลย part ที่ห้าสิบเอ็ด อันดับที่ห้า คนที่มีสมองก็คงคิดได้ว่าเราไม่ควรชักปืนต่อหน้าตำรวจ ต่อให้มันเป็นของจริง หรือของปลอม หรือจะสีชมพูก็เหอะ ชีวิตจริงไม่ใช่ จี ที เอ พูดไปแล้วไม่รู้กี่รอบ นี่เป็นเหตุการณ์ปี สองพันยี่สิบสอง แต่คลิปเพิ่งถูกปล่อยเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม เป็นภาพกล้องวงจรปิดภายในสถานีตำรวจเดียบอร์น รัฐมิชิแกนอาลินาจิวัย สามสิบสาม ปี เดินดุยๆเข้ามาที่โถงใหญ่เหมือนจะติดต่ออะไรสักอย่าง แต่อยู่ดีๆเขาก็ชักปืนออกมา เล็งไปที่เคาน์เตอร์ที่มีตำรวจนั่งทำงานอยู่ข้างใน โชคดีมากๆ ปืนขัดลำกล้อง เจ้าหน้าที่ตะโกนเตือนทุกๆคนว่า ปืน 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 ก่อนจะมีคนหนึ่งวิ่งไปเปิดหน้าต่างสไลด์ และต้อนรับพี่อาลิจนหมดแม็ก บาดเจ็บสาหัส ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากๆ ภายใน สิบสาม วินาทีเท่านั้น ถูกนำส่งโรงพยาบาลและเสียชีวิตหลังจากนั้นไม่นาน ปรากฏว่าปืนเป็นของจริง บรรจุครบทุกนัด ญาติของอลิบอกกับสำนักข่าวว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุ กระจกก็กันกระสุนไม่ใช่หรอ เขายังไม่ทันยิงเลย ต่อให้ยิงก่อนก็คงไม่มีใครโดน อีกอย่างเขาเป็นคนดี ซึ่งทางสถานีออกมายืนยันแล้วว่าไม่ใช่กระจกกันกระสุนแต่อย่างใด ครอบครัวของอลิฟ้องสถานีตำรวจ สิบ ล้านดอลลาร์หรือประมาณ สามร้อย ล้านกว่าบาท และแน่นอนไม่มีทนายคนไหนรับคดีเลยศาลยกฟ้องเป็นการป้องกันตัวที่สมเหตุสมผล เจ้าหน้าที่ที่เปิดหน้าต่างต้อนรับหมดแม็กก็ไม่ถูกตั้งข้อหาอะไร ไม่รู้จริงๆคิดอะไรอยู่ทำไปทำไม อันดับที่สี่วัฒนธรรมการให้ทิปอย่างบ้านเรา ถ้าจะให้ก็ยื่นให้พนักงานโดยตรง หรือไม่ก็ไปหยอดในกล่องทิปเพื่อให้เขาไปหารกันเอง จะให้หรือไม่ให้ก็ไม่ว่ากัน แต่ที่ประเทศอเมริกาต้องให้ทิปอย่างน้อย สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้บังคับหรอก แต่ต้องทำตามมารยาท เมื่อวันที่ หก มิถุนายนปีนี้ที่รัฐเท็กซัส ภาพกล้องกิ่งหน้าบ้านจับภาพพนักงาน DoorDash เป็นแอปสั่งอาหารแบบ Grab หรือ ไลน์ แมน มาส่งพิซซ่า เจ้าของบ้านเลซี่รับอาหารและทิปคนส่งไป ห้า ดอลลาร์ ซึ่งพิซซ่าราคานั้น ยี่สิบ ดอลลาร์ คิดเป็นหนึ่งในสี่หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำ แต่พนักงานกลับหันกลับมาและพูดว่าบ้านคุณดูดีเกินกว่าจะให้ทิป ห้า ดอลลาร์นะ เลซี่ตอบกลับด้วยความยินดี พนักงานตะโกนกลับมาว่ากล้วย ไม่พอใจซะอย่างนั้นคลิปกล้องกิ่งหน้าบ้านถูกเผยแพร่ออกไป ทาง DoorDash ต้องติดต่อเลซี่เพื่อขอให้ลบคลิป และเสนอเงินคืน ห้า ดอลลาร์ พร้อมกับบัตรกำนัล เจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ คิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับพนักงานคนนั้น ถูกไล่ออกเป็นที่เรียบร้อยครับ คิดว่าจะมีบริษัทไหนกล้ารับพี่คนนี้เป็นไรเดอร์อีกไหม ไม่รู้ไปโมโหใครมาหรือเขาตกเลขหรือเปล่าก็ให้ทิปเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าบ้านสวยหรือใหญ่ต้องให้ทิปมากตามเหรออันดับที่สามเดี๋ยวนี้ธุรกิจแทบทั้งหมดติดกล้องวงจรปิดกันเกือบหมดแล้วเพื่อความปลอดภัยเลยได้คลิปสุดปวดหัวเช่นเหตุการณ์นี้ในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาจังหวัดฉะเชิงเทราราวๆบ่ายสองกล้องวงจรปิดจับภาพมีสองโจรผัวเมียขี่มอเตอร์ไซค์มาทำเป็นด้อมๆมองๆอู่ซ่อมรถตัวภรรยาเดินเข้ามาในร้านจากนั้นแอบหยิบแบตเตอรี่รถยนต์ไปสองลูกก่อนขึ้นรถหนีหายไปแต่หลังจากนั้นไม่นานเกินสามสิบนาทีสองโจรผัวเมียกลับมาที่ร้านเดิมมาขโมยรอบสองหรือเปล่าเปล่าเขาเอาแบตเตอรี่ที่ขโมยมาทำเนียนขายคืนร้านที่เพิ่งจะขโมยไปเมื่อสามสิบนาทีที่แล้วพนักงานก็เอ๊ะทำไมมันคุ้นๆนี่มันแบตเตอรี่ร้านตูนี่ว่าโทรหาเจ้าของร้านสองโจรเหงาเห็นท่าไม่ดีรีบยกแบตเตอรี่ขึ้นรถและบิดหนีไปเลยตำรวจทราบเรื่องปรากฏว่าพวกเขาเคยไปขโมยเครื่องยนต์อู่ซ่อมรถอีกที่หนึ่งเมื่อวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนขอศาลออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปก่อคดีขโมยแบตเตอรี่ต่อตำรวจตามไปจับถึงหน้าบ้านตัวสามีคือนิรันดร์อายุสี่สิบปีตัวภรรยาสุวิมลอายุสามสิบสามปียอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาพอสอบสวนไปมาเคยไปขโมยถังแก๊สร้านอาหารตามสั่งอีกด้วยโดนไปสามคดีจุกๆบอกทำไปเพราะภาระเยอะมีลูกตั้งหกคนผมรู้ทุกคนจะพูดอะไรสุดท้ายนอนคุกสักพักทั้งผัวและเมียช่างกล้าจริงๆขโมยของแล้วเอาไปขายร้านเดิมไม่รู้คิดได้ไงหรือพวกเขาไม่ได้คิดอะไรเลยอันดับที่สองสิ่งที่บ้านทุกหลังควรมีคือกล้องวงจรปิดหรือถ้าเรียบง่ายหน่อยก็คือเลี้ยงหมาเฝ้าบ้านป้องกันการถูกงัดบ้านแต่ในวันที่ สิบแปด ธันวาคมปี สองพันสิบสี่ นายแอชลีย์ คีชอายุ ยี่สิบหก ปีวางแผนงัดเข้าไปหนึ่งในหมู่บ้านหรูย่านรอตเตอร์แฮมซึ่งเขาก็ฉลาดพอสมควรรอให้เจ้าของบ้านออกไปพักร้อนก่อนลงมือบ้านไม่มีกล้องวงจรปิดไม่มีหมาไม่มีสัญญาณการขโมยเขาเข้าไปขโมยเครื่องประดับนาฬิกาแบรนด์เนมเอารถออดี้สีแดงจากโรงรถไปอีกหนึ่งคันมูลค่ารวมมหาศาลและหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยแต่ สองสาม ชั่วโมงต่อมาแอชลีย์ คีชถูกจับได้ปรากฏว่าตอนที่เขากำลังคุยหาของมีค่าในห้องนอนเขาได้เจอกับมือถือ แบล็คเบอร์รี่ เขาน่าจะไม่เคยเห็นและไม่เคยใช้มาก่อนก็เลยลองถ่ายรูปเซลฟี่เล่นๆแต่เผอิญว่าแบล็คเบอร์รี่ค้างอยู่ในหน้าข้อความและดันส่งรูปเซลฟี่นั้นไปยังกลุ่มแชทที่ทำงานของเจ้าของบ้านคนในกลุ่มแชทเห็นและโทรแจ้งตำรวจเขาถูกศาลตัดสินจำคุกสามสิบสองเดือนแต่เรื่องก็ยังไม่จบแอชลีย์ส่งจดหมายขู่เจ้าของบ้านตอนอยู่ในคุกเลยถูกเพิ่มโทษอีกสี่ปีไปงัดบ้านเขาและไปขู่ทำร้ายเขาอีกสุดยอดไปเลยพี่น่าจะกล้ามใหญ่อย่างเดียวสมองไม่ได้ใหญ่ตามอันดับที่หนึ่งแนะนำให้ใส่หูฟังก่อนนะครับรู้จัก Island Boy ไหมพวกเขาคือแรปเปอร์ที่โด่งดังจากเพลง I'm an Island Boy ที่ปล่อยมาเมื่อปี สอ พันยี่สิบเอ็ด
Cause I'm an island boy and I've been trying to make. Oh, I'm an island boy.
มีคนดูมากถึง ยี่สิบสาม ล้านวิว ดังจากลุคเหมือนตัวตลก หัวสับปะรดและนอนทับหนังสือพิมพ์ อันนี้ไม่ได้บูลลี่ แม้แต่คนบนโลกออนไลน์ก็ต่างพากันล้อเลียนตรึม แม้แต่พี่ Snoop Dogg ก็ยังไม่นับพวกเขาเป็นแรปเปอร์เลย วิวเยอะก็จริงแต่กระแสตอบรับไปในทางลบมากกว่า ดังแค่เพลงเดียวก็เริ่มใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย หลงตัวเองคิดว่าตัวเองคือที่หนึ่งตลอดกาล ไม่ฟังคำแนะนำจากใครทั้งนั้น อวดรวย ซื้อรถซุปเปอร์คาร์แพงๆ แหวนและนาฬิกาฝังเพชร แต่อาชีพแรปเปอร์กลับดิ่งลงเหว ถังแตก ไม่ว่าจะออกเพลงใหม่กี่เพลงก็แตะไม่ถึงแสนวิว พวกเขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้กลับมาโด่งดังเหมือนแต่ก่อน แน่นอนทั้งสองคือแรปเปอร์ก็คงออกเพลงใหม่ ไม่ครับ พวกเขามีไอเดียที่ดีกว่านั้น ด้วยการเปิดองลี่พัดลม เปลี่ยนจากทำเพลงไปทำเนื้อหาผู้ใหญ่แทน แต่สิ่งที่คาดไม่ถึงก็คือ Island Boy ทำเนื้อหาพี่น้องกินกันเอง ที่พีคก็คือพวกเขาเป็นพี่น้องฝาแฝดโดยกำเนิดครับ ทำเอาแฟนๆงงว่าพวกเขาออกมาเปิดเผยตัวตนแล้วใช่ไหม ปรากฏว่าโซจาแฝดคนน้อง อัพคลิปลง ไอ จี Story บอกว่าในที่สุดก็เรียกร้องความสนใจได้สักที What สรุปเป็นหรือไม่เป็น หรือทำเพื่อเรียกร้องความสนใจด้วยวิธีนี้เหรอ ทั้งคู่ถูกโหวตให้เป็นคู่หูสุดบยอที่สุดในวงการแรปเปอร์ และอีกไม่นานพวกเขาก็จะดับ จงเปรียบตัวเองเหมือนน้ำที่ไหลตลอดเวลา ต่อให้มีโขดหินขวาง ยังไงเราก็สามารถไหลอ้อมผ่านไปได้ หรือจะเป็นเขื่อนสักวันเราก็ต้องถูกเปิดให้ไหลผ่านไปอยู่ดี ถ้าเทลงเหยือกเราก็กลายเป็นเหยือก ถ้าเทลงแก้วเราก็กลายเป็นแก้ว Be like water my friends ตอนนี้ Thai Can Doo มี TikTok ทางการแล้ว ไปติดตามกันได้ที่ลิงก์คอมเมนต์ปักหมุดบนสุดเลย และขอขอบคุณสำหรับ หนึ่งหมื่น ผู้ติดตาม กดไลค์และแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป กด sub และติ๊กกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันพฤหัสกับเสาร์สนับสนุนพวกเราได้ด้วยปุ่ม Super Thanks หรือสมัครสมาชิกแค่เดือนละ ยี่สิบ บาท พบกันได้อีกใน part หน้า สวัสดีครับ